พับกระดาษนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม มุมชิดนะคะ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็รีดเลยจ้ะ จากนั้นเราจะตัดนะคะ ด้านนี้นะคะ ออกไปนะคะนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะได้รอยด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เราจะตัดออกไปจ้ะเมื่อตัดเสร็จแล้วจ้ะ กระดาษแผ่นนี้เราก็เก็บไว้นะจ๊ะ เอาไว้ทำต้นคริสต์มาสต้นเล็กได้จ้ะ หลังจากนั้นจ้ะ เมื่อได้การพับครึ่งนะคะ ช่วงแรกแบบนี้แล้ว เราจะได้หนึ่งเส้นนะคะ ทีนี้เราต้องการอีกหนึ่งเส้นเราก็พับจ้ะ อีกด้านหนึ่งทบขึ้นไป รีดจ้ะ เปิดกลับมานะจ๊ะ ด้านนี้จะเห็นว่ามีรอยนะคะ พับถึงสองด้าน ทีนี้เราจะกลับด้านจ้ะ พอกลับด้านก็พับนะจ๊ะ พับขึ้นไปกึ่งกลางนะคะ ให้ชนขอบด้านบนแล้วรีดจ้ะ เปิดกลับมานะจ๊ะ เราได้รอยหนึ่งรอยตรงนี้แล้วนะจ๊ะ พับด้านขวามามาด้านซ้ายกึ่งกลาง แล้วรีดจ้ะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมา เราจะพับนะจ๊ะ โดยที่ให้หันมุมนะจ๊ะ มุมของกระดาษนั้นเข้าหาตัวเรานะจ๊ะ แล้วพับนะจ๊ะ กระดาษนะคะ ขึ้นมาจะเห็นว่าตรงมุมที่เราได้พับนั้นนะคะ การจับขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอยู่สี่มุมนะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่นะจ๊ะ เราเพื่อไม่ให้งงนะจ๊ะ ให้เอามุมกระดาษนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าหาตัวเรา แล้วจับยกขึ้นมาจ้ะ จับยกขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ก็รีด แหมคลิปนี้เราจะพูดนะจ๊ะนะคะ ก็อาจจะปนๆกันไปต้องขออภัยด้วยจ้ะ ตอนนี้นะจ๊ะเราได้แล้วนะจ๊ะกระดาษอะลองมาดูว่าด้านบนเป็นยังไงจ้ะ จะเห็นว่ามันจะมี จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านนะจ๊ะอ่ะทีนี้เมื่อได้สี่ด้านแล้ว ให้เราพับนะคะ เลือกมาหนึ่ง หนึ่งมุมนะจ๊ะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็แหวกตรงกลางจ้ะ แหวกตรงกลางนะคะ พับนะคะ ตรงกลางนั้นให้ลงมานะคะ เส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้ใช้มือกดได้นะคะ เส้นด้านบนลงมาจนถึงเส้นด้านล่างตรงนี้ให้ตรงกันนะจ๊ะ แล้วด้านด้านขวาและด้านซ้ายก็กรีดนะคะ หลังจากนั้นก็พับสองมุมนะคะ สามเหลี่ยมสองมุมนั้นเข้าหากัน อันนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งชุดนะคะ จากนั้นให้เราทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยจ้ะ มุมที่สองนะจ๊ะ เลือกขึ้นมา เหมือนกันจ้ะ พับ ให้ด้านบนนะจ๊ะ ที่เป็นเส้นตรงลงมากับเส้นตรงของกระดาษด้านล่างตรงกันจ้ะ แล้วก็รีด หลังจากนั้นก็ จับเขาพับเข้าหากัน ตอนนี้เราจะมีเป็นสองมุมแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ให้เลือกมุมที่สาม ทำเหมือนเดิมค่ะมุมสุดท้าย พับเข้านะคะ ด้วยกัน ทีนี้จะเห็นว่าเราจะมีทั้งหมดนะคะ สี่มุม หรือสี่ชุดที่เราได้ทำรูปร่างเอาไว้นะคะ อันนี้มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่จะเป็นแบบนี้นะคะ สี่มุม ทีนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้พับขึ้นมาให้เป็นฉากสามเหลี่ยม ตรงๆนะคะ เอาละเราได้แล้วแบบนี้ เราจะนำการ เอ่อ กรรไกรมาตัด ตัดออกจ้ะ ออกเลยจ้ะ ส่วนนี้นะจ๊ะเราไม่เอาเอาตัดไม่ขาดอีก นะคะจ๊ะตัดออกเลย ทีนี้ ให้เรานับจำนวนนะจ๊ะว่าเรามีทั้งหมด กี่มุมนะจ๊ะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะจ๊ะมีทั้งหมดแปดให้เราจับ ข้างละสี่ ข้างละสี่ นะจ๊ะข้างละสี่แบบนี้ เพื่อง่ายต่อการทำรูปร่างและการตัดนะจ๊ะจากนั้นเรามาตัดกันเลยจ้ะ ให้ตัด นะคะจาก มุม เส้นขอบด้านนอกเนี่ยเข้าไป อย่าให้ถึงตรงกลาง นะคะอย่าให้ถึงตรงกลางให้เว้นเอาไว้ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ตัดไล่ลงมา เราอยากได้ถี่ มากแค่ไหนขึ้นอยู่กับเราแต่วันนี้นะจ๊ะ เราจะสอนเพื่อนๆให้ตัดแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาหกชั้นก็พอจ้ะเดี๋ยวจะเยอะไป นะจ๊ะ อ่ะมาดูอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ ข้างนี้ตัดเรียบร้อยแล้วมาเริ่มอีกข้างหนึ่ง เหมือนกันค่ะตัดเข้าไปให้เหลือพื้นที่ด้านในตรงแกนกลางด้วยนะจ๊ะ ตัด นะจ๊ะหลังจากตัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ให้ ดึง นะคะค่อยๆแยกกระดาษดึงออกมานิดนึงจะเห็นว่ามันจะเกิดการ นะจ๊ะการตัดเนี่ยพร้อมกันเลยทั้งทั้งสี่ สี่ สี่ด้านนะคะเช่นกันด้านนี้ก็เหมือนกันคุณจะเห็นว่า มันกรรไกรที่เราตัดกระดาษนั้นนะคะกระดาษก็จะขาดพร้อมๆกันเลยถึงสี่ด้าน นะจ๊ะอ่ะทีนี้เราจะมาทำเป็นรูปร่างนะคะของต้นคริสต์มาสโดยที่จะทำการพับ เพื่อนๆดูนะคะ อ่ะดูตรงข้างล่างก่อนข้างล่างนะคะขอบตรงนี้ นะคะจนถึงที่ตัดนะคะคุณจะเห็นว่าคุณตัดเข้าไปให้ดูขอบ นะคะสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะสามเหลี่ยม ให้พับเข้าไปเป็นมุมสามเหลี่ยม แบบนี้นะจ๊ะ เหมือนกันจะพับไล่ขึ้นมา พับไล่ขึ้นมา อันบนสุดไม่ต้องพับนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูต่อ เอาละ หลังจากพับเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาคลายนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ คลายเขาออก อันนี้นะคะ ตัวต้นที่เราได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ต้นคริสต์มาสสีม่วง เอาละเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ